ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube แล้วก็สวัสดีแฟนๆทาง Facebook นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสองของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับ 2564 นะครับวันนี้มาอัปเดตรถ นะครับในร้านนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งมือใหม่และมือสองให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ ก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาด นะครับสินค้าเข้าใหม่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ New Holland TC 48R คันนี้ยังอยู่นะครับ สภาพสวยเดิมๆ นะครับ เพิ่มเติมมีเทอร์โบพร้อมนะครับ ลูกค้าติดเทอร์โบไว้แล้วนะครับเครื่องเกียร์ลีกดีเดิมๆครับ ตัวนี้ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทใบดันพันหลังแถมส่งฟรี 300 กิโลเมตร อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับมีทั้งมือใหม่และมือสองนะครับโรตารี่มาใหม่ครับวันนี้ฟาร์มเทคนะครับ164 มา 4 ตัว 164 นะครับมา 4 ตัว นะครับล็อตที่แล้วมาหมดไปแล้วนะครับล็อตนี้เพิ่งมาวันนี้เลยครับยังไม่ได้ลงขายอัพที่คลิปตัวนี้ไปก่อน164ฟาร์มเทคนะครับราคาอยู่ที่ 49,000 บาทครับ ของสภาพสวยๆเลยครับของฟาร์มเทคนะครับสินค้าคุณภาพใช้งานดี อีกค่ายหนึ่งก็คือทองไทยนะครับทองไทยมีทั้ง 165 และก็ 185 ครับส่วนฟาร์มเทคจะทำเป็น 164 นะครับ ฟาร์มเทคทำเป็น 164 นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด S พัทนะครับS พัทรุ่นใหม่ล่าสุด 164 ครับตัวนี้ 49,000 บาทไม่มี8แถวครับนะครับ165 ของทองไทย 47,000 บาทครับตอนนี้ 165 มีทั้งสีส้มและสีแดงครับตัวนี้เป็นสีส้มนะครับสีแดงจะอยู่ด้านหลัง สีแดงเป็น 185 นะครับ ตัวนี้เป็น 185 นะครับ 49,000 บาทส่วนสีส้มก็มีนะครับสีส้มเป็นตัว 185 49,000 บาทเช่นกันนะครับตัวนี้เป็นโรตารี่ใหม่ผานขุดมันเหลือ8ตัวครับ หายไป2ครับจาก11หายไป3เหลือ8นะครับยังเหลืออยู่ 11,000 บาทนะครับ ตัวนี้ มีหางตัดหญ้ามาใหม่ครับตัวหนึ่งนะครับของเสี่ยเก่ง KPD โคราชนะครับเมตร40ตัวนี้ 25,900 บาทครับของใหม่นะครับ ผานมือ2ครับทำสีไว้แต่ลูกค้าสนใจ 246F นะครับตัวนี้ 29,500 บาทครับ 29,500 บาท 246F รถด้านใน นะครับ ตัวนี้เป็น 47SP นะครับติดใบดันของ NASA นะครับ ใบดันใหม่ NASA สีตัวเดิมๆครับเก็บสีบางจุดนะครับ แต่ว่าเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะครับ สภาพสวยเดิม นะครับตัวนี้ 47 SP ยังว่างอยู่นะครับตัวนี้ 429,000 บาทครับ 429,000 บาทเก็บงานให้เรียบร้อยนะใส่หลังคาผานหลังครบนะครับ ไคโอติ EX50 ตัวนี้ลูกค้าจังหวัดอุดรธานีจองเอาไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมเก็บงานเรียบร้อยเหลือทำความสะอาด และก็จัดส่งนะครับ ถ้าคุณลูกค้าชมอยู่ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมรีวิวส่วนตัวให้อีกทีนึงเดี๋ยวให้ดู โดยรวมก่อนแล้วกัน อันนี้ลูกค้าอุดรจองเอาไว้ครับ EX50 50 แรงไคโอติครับสภาพสวยเดิมๆเลยครับแต่ว่า คุณลูกค้าสั่งเก็บสีใบดันให้ใหม่จัดการให้เรียบร้อยนะครับกับสีผานนะครับ ผานเป็นผาน524ตาช้างนะครับ นอกนั้นเดิมๆครับไคโอติ EX50 200,000 กว่าบาทครับปีเล่มปี62ยางมือ2เริ่มต้นที่500 บาทครับ ส่วนด้านหลังก็มียางใหม่นะครับยางใหม่ก็มาเลือกชม วันนี้มีแผ่นหลังคามาใหม่20 แผ่นนะครับจากเฮียทองดีไฟเบอร์ครับ L5018 ตอนนี้เข้าลงซ่อมนะครับเตรียมเช็คจัดส่งลูกค้าขอบพระคุณลูกค้าอำเภอหนองกี่ครับจองเอาไว้ตัวนี้นะครับผม ถัดมาเป็น L3608 เข้าลงซ่อมเก็บงานเหมือนกัน ตัวนี้ลูกค้าจากอำเภอพลนะครับมาจองวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม รับกับสภาพเดิมๆไม่เก็บสีนะครับสวยเดิม ตอนนี้เช็คระบบไฟให้อยู่ขอบคุณอย่างสูงครับลูกค้าจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ด้านหลังก็จะมี หลายคันครับตอนนี้รถจะดูแน่นๆหน่อยนะครับตรงนี้นะครับดูจากมุมกว้างนะครับ มีอยู่4ด้านเลยนะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังและก็ด้านซ้าย เดี๋ยวไล่เรียงทีละคันแล้วกัน เริ่มต้นที่ L3608 ตัวนี้ปี54ครับสภาพสวยเดิมเหมือนคันที่ลูกค้าเมืองพลจองไว้ แต่คันนี้ยังว่างครับคู่กันปี54 269,000 บาทครับนะครับ269,000 บาทนะครับ ใบดันผานหลังส่งฟรี300 โลสีเดิมทั้งคันนะครับเก็บเพิ่มเติมให้แถมยางหน้าใหม่คู่หนึ่งครับคันนี้เดี๋ยวกระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ เช็คเพิ่มเติมนะครับ L4708 47 DT ปี54เหมือนกันครับคันนี้4708 DT ปี54ใบดันผานหลังเก็บงานให้เรียบร้อยแถมส่งครับ ตัวนี้นะครับสีสันอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่คันนี้ แต่ว่าเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีครับ ตัวนี้ 359,000 บาทนะครับ 359,000 บาทเก็บงานแถมส่งใบดันผานหลังนะครับผม วันนี้คิว รถกระบะเข้ามาแล้วนะครับ ถัดมา เป็น L4708 นะครับ L4708 ปี54เช่นกันครับเล่มทะเบียนพร้อมใบดันผันหลังนะครับสวยเดิมๆครับคันนี้สีเดิมทั้งคันเครื่องไม่เคยแกะนะครับ ดูก่อนเลยครับ เครื่องนิ่มๆเลยสภาพเดิมๆ ยางหน้าโอเคยางหลังดอกสูงครับสีเดิมทั้งคัน ครับใบดันตาช้างผันหลังตาช้างนะครับตัวนี้ สวยเดิมๆครับ ยางหลังสูงๆครับเบาะยังคงเดิมนะครับเบาะไม่ขาดเลยนะครับเบาะเดิมเลยนะครับนี่ โลโก้คูโบต้า แผ่นหลังคาไม่มีแตกนะครับ ถือว่าเจ้าของใช้งานดูแลดีครับตัวนี้ ชั่วโมงอยู่ที่ 1,575 ชั่วโมง 1,575 ชั่วโมง47ปี54ถือว่าใช้งานน้อยครับตัวนี้ ปั๊มเดิมๆยังไม่ได้แกะครับปั๊มไฮดรอลิกเดิมๆสีเดิมๆนะครับ ซีลไม่มีรั่วครับเท่าที่มองดูตอนนี้เครื่องเกียร์ดีแต่คลัตช์เคยตัดแล้วนะครับ เครื่องไม่เคยแกะแต่คลัตช์มีรอยตัดเปลี่ยนละธรรมดาครับเรื่องการเปลี่ยนคลัตช์ ตัวนี้47 DT ปี54ใบดันผันหลังนะครับ ตัวนี้ 389,000 บาทครับ 389,000 บาทแถมส่งฟรีนะครับผม สวยเดิมๆครับพันกว่าชั่วโมง ถัดมา 36 SP ครับ 36 SP ปี58ครับคันนี้400กว่าชั่วโมงสวยเดิมๆแต่ว่าทุกทีจอดอยู่ใน หน้าร้านนะครับแต่วันนี้เอาไปปั่นนาได้2วันแล้วครับคันนี้ จะเปื้อนฝุ่นหน่อยนะครับ ดูไปใส่โรตารี่165ทองไทยครับ เดิมๆขนาดไปใช้งานไม่มีเยิ้มเลยครับท้ายแห้งเหมือนเดิม นะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มสักจุดเลยคันนี้สวยมาก เครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัด นะครับปั๊มไม่เคยมีรอยประแจเลยครับ ขนาดใช้งานมาไม่มีจุดไหนเยิ้มเลยนะครับ ตัวนี้ 359,000 บาทครับ 36 SP 359,000 บาทใบดันผันหลังแถมส่งนะครับ
พ่ออุ้ม
อ๋อจ้าเดี๋ยวลูกสาวเดี๋ยวพ่อรีวิวก่อนนะคะจ้านี่โอ้ใครเอ่ยไอพ่ออุ้มมาอุ้ม ต้องอุ้มลูกสาวรีวิวต่อครับ ต่อมา L 3408 3408นะครับ DT ตัวนี้นะครับ 169,000 บาทครับ 169,000 บาทนะครับไปดันผันหลังนะครับ สวยเดิมครับสีเดิมทั้งคันเครื่องเกียร์ดีครับ ถัดมา หลังคาส้มครับ34เช่นกัน 189,000 บาทครับ 189,000 บาท ไปดันผันหลังแถมส่งฟรีครับตัวนี้นะครับสีเดิมๆเช็คระบบเพิ่มเติมให้แล้วกัน ต่อมา L 3608ตัวนี้ DT มาใหม่ครับปี55 3608สวยเดิมๆครับคันนี้ถือว่าสวยครับ ตัวนี้ 289,000 บาทครับ 289,000 บาทไปดันผันหลังนะครับสวยๆเลยครับคันนี้ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะเช่นกันครับ เบาะดีหลังคาไม่มีแตกครับ สวยพอๆกับ47คันเมื่อกี้นะครับสภาพเดิมๆดูท้ายกันครับ ท้ายเดิมๆเลยนะครับ ไฟอยู่ครบ ชั่วโมงพันกว่าชั่วโมงเช่นกันครับคันนี้ 289,000 บาทครับ สวยๆครับคันนี้ M5000 SU M5000 SU ตัวนี้กำลัง จะเริ่มเก็บงานนะครับ 299,000 บาทครับ สีเดิมยางหน้าใหม่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับไปดันผานหลัง 299,000 บาทเก็บงานให้เรียบร้อยแถมส่งครับ ยางมือสองพอมีครับ รถเกี่ยว DC 105X นะครับ คูโบต้า105รถเกี่ยวรุ่นใหญ่ของคูโบต้าเลยครับรุ่นท็อป 790,000 บาทครับรถปี 59 สภาพเดิมๆครับ นะครับสภาพเดิมๆ พร้อมเกี่ยวเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวลูกสาวเดินก่อน เดินก่อน ด้านหลังก็จะมี ประมาณนี้เดี๋ยวต่อนะครับยังมีด้านข้างอีกนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังด้านหลังเริ่มที่34คันนี้ยังอยู่ครับ เอาไป 169,000 บาทครับลดราคาเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้ 169,000 บาทครับ34ปี51นะครับหลังคาส้ม45 DI นะครับ สภาพเดิมๆยังไม่ได้ล้างนะครับเก็บงาน 269,000 บาทครับใบดันผันหลัง นะครับ45 DI กาบข้างมีครบนะครับ มีครบยังไม่ได้ประกอบครับเก็บงานให้เรียบร้อยครับ มาใหม่35ยันมาครับ35ยันมา 169,000 บาทครับ 169,000 บาท ใบดันผันหลังครับเล่มทะเบียนพร้อมครับ ยางดี4เส้น นะครับยันมา 169,000 บาทครับ M5000 SU อีกคัน M5000 SU ตัวนี้ เดิมๆนะครับเดี๋ยวราคาเก็บงานเหมือนกันครับตัวนี้ยางหลังดีนะครับดอกสูงๆสีเดิมสวยอยู่ครับ แต่ยางหน้าต้องเปลี่ยนเดี๋ยวแถมยางหน้าใหม่คู่หนึ่งเก็บงานเรียบร้อย 319,000 บาทครับคันนี้ 319,000 บาทหลังคาใหม่เบาะใหม่ยางหน้าใหม่ เช็ครั่วซึมเช็คไฟ M7 ยังอยู่ครับ <laughs> M7040 395,000 บาทครับ 395,000 บาทเก็บงานแถมส่งนะครับ M70 M5000 คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ 319,000 บาทครับเก็บงานเรียบร้อยแถมส่งยางหน้าใหม่นะครับ อันนี้เป็นคันเดิมเราก็จะเร็วนิดนึงนะครับพวกนี้เป็นรถเก่าที่เคยจอดอยู่แล้วผมก็จะรีวิวนิดนึงโรตารี่ทองไทยวันนั้นมี8ตัว ด้านหลังนะครับเหลือ3ตัวครับจะหมดแล้วขอบพระคุณอย่างสูง มาด้านข้างตรงนี้นะครับรถขนส่งเข้ามาแล้ว อุปกรณ์มือสองก็มีให้เลือกนะครับพอให้เลือกอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิก
เห็นน้องไหมคะ
ผานพรวนนะครับ สวยๆมาตัวนี้ครับมีตัวหนึ่งให้ดูก่อน 246F ครับ 246F Heavy Plus ตาช้างสวยๆครับ สนใจแวะมาเลือกชมครับผานมือ2ผาน3บุกเบิกตาช้าง โรตารี่163ตาช้างใบเต็มดี ฝาอยู่นี่นะครับพอดีขนส่งมาต้องถอดฝา มาฝั่งนี้จะมียันมา49นะครับยันมา49อันนี้ยังไม่ล้างเลยครับลูกค้าไถนาอยู่ยกขึ้นมาเลย นะครับสภาพสวยเดิมๆครับใบดันผันหลังแถมคลาดไปเลยครับคันนี้ นะครับแถมคลาดพร้อม ยันมา49นะครับสภาพสวยเดิม 349,000 บาทครับ 349,000 บาท นะครับใบดันพันหลังแถมคลาดครับยันมา49เก็บงานเพิ่มเติมให้ครับแถมส่งนะครับยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่คู่หนึ่งครับราคานี้ แชมป์ครับของถูกครับ149,000 บาท รถไถแชมป์นะครับ40แรง 149,000 บาทนะครับใบดันพันหลังครับเครื่องแรงดีท่อยังกระฟอร์ดเลยครับปาดปาดเลยเสียง ใบดันพันหลัง1,600ครับ ราคาถูกๆ149,000 บาท นะครับ รถไถแชมป์40แรงนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับแรงดีเลยเครื่อง M 5000 SU สภาพเดิมๆ ใบดันพันหลังปี52ครับคันนี้ยางดี4เส้นเครื่องเกียร์สวยๆเดิมๆครับ 339,000 บาทครับคันนี้ 339,000 บาท นะครับเมื่อวานเอาไปไถนา โอเคครับเครื่องเกียร์ผ่านเลย ยางสวยๆครับกระทะสวยๆ ผ่านหลังใบเต็มครับไปไถมามีดินติดหน่อยนะครับ ไปไถมาเมื่อวานนี้ครับคู่กับนิวฮอลแลนด์นะครับ 339,000 บาทนะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์อัปเดตรถวันที่ 10 พฤษภาคม 2564ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0892832911 0892832911 เคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ยินดีให้บริการ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับลูกค้าที่ให้การติดตามนะครับก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ